สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายครับ ผมหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดรีวิวกินของคาวนะครับ อันนี้เป็นการเฮ็ดของหวานนะครับเนาะ กล้วยบวชชีครับผม อยากกินของหวานซั่นเด้ ก็เลยสิเฮ็ดกล้วยบวชชีกิน มาเบิ่งส่วน ก็สิมีหางกะทิ หัวกะทิ เกลือ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ที่สำคัญครับ กล้วยครับ กล้วยผมก็จะเอาไปต้มก่อนนะครับ ต้มไฟแรงครับ 15 นาที แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ครับ พอดีคำ เอา เรามาเริ่มเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับ วิธีการทำครับ ผมก็จะใส่หางกะทิไปก่อนครับ ใส่หางกะทิไปเคี่ยว หางกะทิแล้วก็เอาใบเตยพันลงไปนำครับ เพิ่มความหอม แล้วก็ใส่เกลือครับผม ใส่เกลือหน่อยนึง ประมาณนี้ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็น้ำตาลทรายใส่ลงไปเลยครับ น้ำตาลทรายเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนั่นเองครับ ใส่ลงไป โอ้ คือเหนียวใช่ไหม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เคี่ยว เคี่ยว จนกว่าน้ำตาลจะละลายครับ เราจะตั้งไฟอ่อนนะครับ ตามด้วยกล้วยที่เราต้มไว้ แล้วก็หั่นชิ้น ใส่ไปเลย โอ้ เยอะครับพี่น้อง เราก็จะเคี่ยว เคี่ยวไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายครับ ต้องเคี่ยวความนะครับ ต้องคนความ เดี๋ยวมันจะไหม้ เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ คนเบาๆครับ อย่าคนแฮง เพราะว่าเดี๋ยวกล้วยจะเละครับ เอา พักไว้ให้หม้อเดือดเล็กน้อย พักไว้ ทิ้งไว้ให้หม้อเดือดครับผม หม้อเดือดเล็กน้อยแล้วเราก็จะเติมมันหัวกะทิลงไปครับผม ก็เป็นอันเสร็จวิธีแล้วครับ เสร็จการทำเฮ็ด การทำกล้วยบวชชีแล้วครับ เดี๋ยวให้หม้อเดือดก่อนนะครับเนาะ เอาพี่น้อง หม้อเริ่มเดือด นะครับ เขาก็จะเพิ่มไฟนิดหน่อย พอหม้อเริ่มเดือดเขาใส่หัวกะทิไปเลยครับ นี่หัวกะทิเติมหัวกะทิลงไป เคี่ยว ค้นให้ น้ำกะทิเข้ากันครับ โอ้ น้ำกะทิสีขาวนวล งามสีงามใช่ครับ ไม่ต้องให้แตกมันนะครับ ให้สีขาวประมาณนี้แหละเดี๋ยวเขาก็จะปรุงเลยเขาก็จะ ปรุงเลยได้เลยครับเป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ กล้วยบวชชี รสชาติดีครับ เดี๋ยวผมชิม รสชาติดีหวาน หวานบ่หวานแหลมครับเพราะว่า น้ำตาลเนี่ยเขาจะผสมน้ำตาล2อย่างครับ เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายนะครับ น้ำกะทิมันกำลังดี เอาปรุงเลยครับ ปรุงเลยยกลงเลย พร้อมเสิร์ฟ ว้าว กล้วยบวชชีครับพี่น้องกล้วยบวชชีหวานกำลังดีครับ บ่หวานเลี่ยนบ่หวานแหลมจนเกินไปครับ เพราะว่าผมเลือกใช้น้ำตาล2อย่างครับน้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวผสมกัน วิธีทำก็ทำง่ายๆครับ เฮ็ดตามผมกัน เฮ็ดเป็นเลยครับ เบิ่งคลิปผมแล้วก็เฮ็ดตามนี่เฮ็ดเป็นเลย กล้วยบวชชีครับเอามาลองกินกันเลยครับ มาลองชิมรสชาติแต่ว่าผมชิมแล้วก่อนปรุงก็โอ้ กลมกล่อมดีครับ หวานมันกำลังดี เอามากินกันได้ป่ะเนี่ย พี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาใกล้ค่ำเลยครับ พี่น้อง น้ำกะทิข้นๆ กินร้อนๆ แซ่บดีพี่น้อง หวานกล้วยบวชชี มาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หนุ่มอ๊อบคนก้นครัวลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ฝนตกพอดี